ตัวไอ้ตัวนี้เป็นตัว G5
ตอนนี้น้องก้องแกคุยกับลูกค้าอยู่นะมา
มันจะมี G มันจะมี G
คุยกับพ่อหนุ่มก่อนแล้วกัน
มันจะมี G5 กับ
G5
G5A G5A อยู่นี่
G5A
อันนี้จะรุ่นใหญ่หน่อย
G5A โอ้ G5A นี่มาเริ่มเลยนะ
ตัวเท่ากันล่ะ
อ๋อ
แต่ต่าง
แต่ดูตรงนี้มันเหมือนตัวใหญ่เนาะ
กันที่ตัวนี้จะเป็นตัว A ตัวนี้จะเท่ากัน
อ๋อ G5A กับ G5
G5A ครับ
โอ้สวยนะโซนี่
ตัวนี้
เดี๋ยวไปดูข้างนอกอ่ะเดี๋ยวให้อันนี้ลูกค้าแกลองอยู่เนาะให้เขาให้ลองฟังเพลงอยู่ อ่ะ G5 ของโซนี่
ของโซนี่
ฮะ
ตัวนี้
โอ้สวยเนาะ
สวยคลิปเลยสภาพ 90% เลยตู้ไม่มีบวมไม่มีอะไร
โอ้ของเก่านี้ไปหมดละ
ของเก่าไปกันหมดแล้ว
ที่เห็นคุ้นเคยตรงนี้ไปหมดละ
ไปหมดแล้วนี่เขาไปหมดเลย
นะ เดี๋ยวคลิปผมยังลงไม่ครบเลยไปกันหมดแล้วนะ
ดูสภาพตู้ดิ
นี่ อันนี้ของญี่ปุ่นเลย
ของญี่ปุ่นไม่อีกญี่ปุ่นนะ
โอ้โซนี่ทำลำโพงอย่างนี้ด้วยเนาะ
รุ่นยอดฮิตเลยตัวเนี้ย
นะ
เสียงเบส
แล้วนี่ราคาเท่าไหร่
นุ่มมากเลย ตัวนี้ 8,900 ถ้าตัวนั้นอยู่
8,900 5A
ใช่ตัว A นั้นอยู่ 9,900 พร้อมส่ง
9,900 อันนี้ 8,900 ต่างกันพันเดียว
ตัวนี้ กลางกันเดียว
อ๋อเป็นเหมือนกับลำโพง high-end เขาเลยนะ
โอ้ใช่อย่างนี้เขาทำมาเตรียม
มีนี่เลย
ปรับเนี่ย
8,000 กว่าบาทเองนะ
โอ้หนักน้ำหนัก20 กิโล
อันนี้คือมีฝาปิดเนาะ
มีฝาปิดเรียบร้อยครับ
แต่โชว์เราโชว์หน้าไว้ นี่ผมไม่เคยเห็นนะต้องไปถ่ายร้านเครื่องเสียงมาผมไม่เคยเห็นเลยนะลำโพงตัวนี้ โซนี่นะฮะ RG5 นะแล้วก็ G5A อ๋อฝาเป็นอย่างนี้ อย่างวินเทจเลยอ่ะ อ๋อนี่เขียนใน G5 อย่างนี้เลย อันนี้ดอกเดิมๆเลย เช็คเสียงเรียบร้อย
ครับ
วันนี้ของเพิ่งเข้านะฮะเลยมาถ่ายให้ดูนะให้สมาชิกดู
ใช้ได้เลย เนี่ย มีหน้ากากครบเรียบร้อย
เป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือส่งพร้อมส่ง
พร้อมส่ง
8,900 พร้อมส่ง
8,900 ถ้าตัว A นะ
9,900 พร้อมส่ง
9,900 โอ้ไม่ผิดหวังเลยเสียงตัวเนี้ย
เหรอมีเก็บเงินปลายทางไหมเนี่ย
นุ่มลึก ก็มี
มี
แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ผมต้องมีเก็บล่วงหน้านิดหน่อย
ถ้าเก็บเงินปลายทางมันจะมีบวก
ก็ประมาณ
ใช่ไหม
ถ้าเก็บ
เขาจะมีบวกค่าธรรมเนียม
ใช่เขาจะมีเพราะธรรมเนียมแต่
แต่ว่าคุณขอมัดจำหน่อยเพราะว่าเก็บค่าธรรมเนียมแบบถ้าเกิดส่งไปไม่มีคนรับ
ใช่
ตีกลับมา คุณซวยเลยรับผิดชอบทุกอย่างเลยค่าขนส่งเลยอะไรเอ่ยแล้วเสี่ยงกับลำโพงเสียอีก
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ <laughs>
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่เก็บถ้าเก็บเงินปลายทางขอค่ามัดจำนิดนึง
ครับว่าอย่างน้อยๆสมมติว่าพี่เอาจริงไม่มีปัญหา มาจำไป 3,000 ก็ส่งให้แล้ว
3,000 กว่าบาท
3,000 ก็ส่งให้เลย
ส่งให้เก็บปลายทางแล้ว
ใช่ที่เหลือเก็บปลายทางได้
คุณไปจ่ายส่วนที่เหลือ
ใช่ครับผม
แต่ว่าขนส่งเขาจะเก็บค่านิดหน่อย
ก็ไอ้นั่นผมรับผิดชอบอยู่แล้ว
อ๋อคุณให้เลย
รวมให้เรียบร้อยอยู่แล้ว
รวมด้วย
ใช่
อ๋อรวมค่าธรรมเนียมของเก็บเงินปลายทางให้เลย
ใช่
ที่บอก 8,900 เนี่ยนะ โอเคเลยนะแต่ว่าขอค่ามัดจำนิดนึง
ก็มาจำแค่ 3,000 แค่นั้นที่เหลือ
จะได้เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าคุณอยู่รอรับแน่นอน
ใช่
ใช่ไหมเพราะว่าเข้าใจนะ บางคนไม่รู้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดไปแล้วลูกค้าไม่รับ
เพราะเคยเจอพี่ ใช่ ไม่ใช่ใช่
ตอนไม่รับปุ๊บตีกลับมาคุณโดนทั้งขึ้นทั้งล่องเลย
ใช่และนี่ค่าแพ็คค่าโอ้โหน้ำหนัก
ทุกอย่างเลย
ค่าแพ็คค่าของเนี่ยคู่เนี้ยไม่ต่ำกว่าพันแล้ว
ให้มั่นใจว่าเอาจริงๆนะโอ้ฉลาดเนาะโอ้โหฉลาดเนาะ
ใช่ <laughs> เพราะโดนเยอะไงพี่เพราะบางทีส่งไปแล้วลูกค้าไม่รับ
โดนเยอะใช่ไหม
ลูกค้าไปรับใช่
แกล้ง บางทีแกล้งสั่ง
บางทีโทร ติดต่อไม่ได้โทรติดต่อไม่ได้แต่ตอนไอ้อยากได้ของโทรแต่พอถึงแล้วไม่นี่
นะเรียบร้อยเลย
<laughs> อ่า
นี่แล้วมีอีกนี่ตัว มาเยอะเลยนะเนี่ยเครื่องเล่นแล้วมีอะไรอีกนี่
ใช่ นี่มันเข้ามาใหม่กันนี่คอนเกียว
อันนี้อยู่ข้างหน้านะออนเกียว
อันนี้ก็
นี่ออนเกียวลูกนี้เท่าไหร่เนี่ย นี่
นี่เป็นอินจีแปนแท้เลย
โอ้นี่ เป็นแผงนี้เลยนะ
ใช่
นี่นะ
M55
โอ้โห
Made in Japan
นี่เท่าไหร่นี่ คุณตีราคายังเนี่ย
ตัวนี้สวยคลิปเลย
โอ้ คมกริบเลย
ตัวนี้ 4,900 พร้อมส่ง
4,900 พร้อมส่งราคาที่บอกนี้เก็บเงินปลายทางด้วย
เก็บเงินปลายทางได้
นะแต่ 4,900 อาจจะขอมัดจำแค่สัก1,000
ใช่
ได้แล้วแต่ราคาเนาะ
ใช่แล้วแต่ค่าของ
อย่าง 8,000 กว่าบาทขอมัดจำสัก 2-3 พัน ประมาณนี้คือแล้วแต่คุยโทรมาคุยขอให้คุณจ่ายมาก่อนคุณรับแน่
ใช่ ใช่
ถ้าไปถึงปุ๊บตีกลับมา ถ้าคุณไม่รับเราก็ยึดเงิน <laughs> มัดจำอ่ะไม่ใช่ก็คือว่าจะได้เป็นการประกันว่าคุณเอาแน่
ใช่ว่า รับของแน่ใช่
นะ
เพราะบางทีลูกค้าบางคนสั่งแล้วไม่
ไม่อยู่ไม่รับผิดชอบอะไรเลย
สมมติลูกทางร้านส่งไปสัก30 ชิ้นเนี่ยเจอตีกลับมา10 ชิ้นก็ตายละ
ตายดิ
ใช่
นะหมดเลยนะอันนี้เท่าไหร่นะ
<laughs> อันนี้ 4,900 พร้อมส่ง
4,900 พร้อมส่งนะโอ้โหตัว Japan เนี่ยมีที่ปรับ
ใช่
high นี่นะ high level ด้วย
เสียงดีครับตัวนี้ นี่เป็นตะแกรงเหล็กด้วย
นะ โอ้โหคนที่รู้จักนะคือเนี่ยลูกค้ามาลองเสียงอยู่เนาะคือคุณมาลองเสียงที่นี่ได้
นี่วินเทจ ใช่มันเทสลองได้เลย
ห รือจะให้ที่นี่ลองเสียงให้ฟังได้ส่งในไลน์ส่วนใหญ่ถ้าเกิดส่งในไลน์เนี่ยมันจะไม่ได้ยินเสียงอะไรมากมายหรอก
ใช่ครับผม
มันจะได้ยินเสียงแต่ว่ามันดัง
ใช่
ใช่ไหมแต่ความละเอียดของเสียงเนี่ยมันมาสู้มาฟังกับหูไม่ได้
ใช่ครับถ้านั่นจริงๆมาฟังหน้าร้านนี่คือแน่นอนที่สุดเลยเสียง
เนาะ นะ
อยากได้อยากที่ไหน
แล้วมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวไปดูให้น้องก้องไปคุยทางนู้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่หน้าเวทีนะตรงนู้นเขาเรียกว่าหน้าเวทีพอดีไม่อยากกวนลูกค้าเนาะ นี่แล้วนี่ tower พวกนี้เนี่ย
นี่ออนเพียวเป็นเสาเหล็ก
นี่ อันนี้คือลำโพงใช่ไหมเนี่ย
เป็นลำโพง
โอ้นี่เพิ่งเคยเห็นเลยว่ะ
เสื้อลาวเป็นเสาเหล็ก
เสาเหล็กเลย นี่ดูคุณดูบวกลบเขาอยู่ตรงนี้นะนี่บวกลบเห็นไหม
ใช่ใช่เนี่ย
นี่แจ๋วว่ะเห็นไหม
ฐานจะเป็นเหล็ก
คอนเกียว โอ้โห นี่ made in อะไรเนี่ย China นะอันนี้ China
อันนี้จะเป็นใช้หน้าใช่
โอ้โหเป็นเสาอย่างนี้เลยเป็น
ใช่
surround ใช้ได้
ใช้ได้ปกติเลยพี่
โอ้นี้เท่าไหร่นี่ขายเป็นคู่หรือขายเป็นอันเนี่ย
อันนี้ขายเป็นคู่
คู่
อันนี้พร้อมส่งอยู่ 2,500 คู่นึง
2,500เอง โอ้นี่นะ
มีสองคู่
มี2คู่นะ
ได้มาสามคู่ไปแล้วคู่หนึ่ง
สวยนะทำเป็นซ้ายขวาก็ได้ surround ก็ได้หรือเปล่า
สมมุติว่าต้องการเสียงที่มันกระจายเยอะก็ตั้งข้างละสองตัวยิ่งดี
ทำเป็น คู่ซ้ายขวาสเตอริโอได้ไหม
ได้
2.1 ได้ อันนี้มันออกเสียงอะไรเสียงกลางแหลม
อองเสียงกลางแหลม
กลางแหลม
จะเป็นกลางแหลม
หรือจะเป็น surround ก็ได้
แต่ให้เป็น surround จะดี
ดีกว่า
มันจะให้รายละเอียดดี
รายละเอียดใช่ไหม
ใช่
นะโอ้โหแต่
มันจะเป็นลำโพงเล็กๆสี่ตัว
น่ารักเนาะ
ใช่
นี่ก็ไม่เคยเห็นนะผมเคยเห็นแต่พวกของ Yamaha Sony เนาะ
ใช่
กลมๆอย่างนี้ไม่เคยเห็นเลย นี่นะ นี่แล้วมีนี่ลำโพงเป็นตับเลยนะ Yamaha เนี่ยนี่เปิดหน้าโชว์เลยเนี่ย
เนี่ยมาใหม่หมดเลย เนี่ยเข้ามาใหม่หมดเลย
โอ้โหนี่ นะ นี่นะฮะ เดี๋ยวได้มาเปิดอ่ะ ลูกค้า เดี๋ยวนะ ให้ลูกค้าฟังเพลงไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยให้ลูกค้าเขาเต็มที่เลยเราจะไม่กวนลูกค้าเนาะ เราก็คุยกันข้างนอกไปก่อนนี่แล้วมีนี่คอมโบนี่อันนี้อะไรนี่หม้อแปลง ปะเนี่ย
อันนี้มันเป็นของญี่ปุ่นมา อินเวอร์เตอร์
นี่ใช้ที่เขี่ยบุหรี่นี่นะในรถยนต์
มันมาจากเนี่ย
ฮะ
อุปกรณ์ญี่ปุ่นนี่แหละ
นี่เห็นบอกว่ามีขายอยู่ที่ตลาดไทยด้วย
ใช่ฮะ
ทุกวันพฤหัส
ทุกวันพฤหัสเสาร์ที่30
ไม่ใช่วันเสาร์นะ
ทุก
ตลาดไทยเนี่ยถ้าใครไม่เคยไปอ่ะมันจะมีเสาร์
ใช่เขาจะมีเบอร์บอก
เป็น ต้น
ใช่
เสาร์ที่1 2 3 4 5มันจะเป็นคู่1 2 3 4 5 6 คุณอยู่เสาร์ที่ 30แต่เขาขายทุกวันพฤหัส
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ 30
ไม่ใช่ว่าเสาร์ที่30นี้นะ ก็คือเสาร์ต้นที่ 30แต่ขายทุกวันพฤหัส
<laughs> ใช่ครับ ครับขายทุกวันพฤหัส
แล้วถ้าเป็นตลาดสังกะสีอ่ะ
สังกะสี
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์คุณจะอยู่ตรง DIY ตรง DIY เดินตรงเข้ามา
เลย DIY นับมาสามเสา
หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ
ไอ้เลยเขาเรียกอะไรจักรพงศ์การยาง
การยางใช่ตรงนั้นมียางจักรพงศ์
จาก DIY เดินไปทางร้านจักรพงศ์การยางเสาที่3 เสาไฟฟ้าที่3 แล้วก็ลัดตรงเข้าไปเลย
เสาสามแล้วเดินตรงเข้าไปเลย เพราะว่าตลาดไทยจะไม่มีเสาเป็นต้นๆจะเป็นแค่ซอย
ใช่
นะแต่คุณจะขึ้นธง
ไม่
อะไร ธงญี่ปุ่น
มันจะมีธงญี่ปุ่น ผ้าสองผืนให้สังเกต
2ผืน สูง
สูง
แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไปที่ตลาดสังกะสีเนี่ยมองที่
ที่เลย
ฟ้า มองขึ้นฟ้าแล้วเห็นธง
ใช่ จะเป็นธงญี่ปุ่น
เดินไปเห็นธง
ทั่วไปก็ติดแค่ธงเดียวผมของผมจะติดอยู่สองธง
ก็คือของคุณอยู่ตรงนั้น
ครับ
นะตลาดสังกะสีนะแต่ตรงนี้ตลาดปัฐวิกรณ์ก็คือ
อันนี้เปิดประจำทุกวันร้านเครื่องเสียง
เปิดประจำทุกวันมาลองเสียงที่นี่ เนาะนี่อันนี้ก็มีนี่มีคอมโบนี่นะฮะ เดนนอนโอ้น่ารักเนาะ
อันนี้ลำโพงผมจับมาวางเฉยไม่ใช่อันนี้ผมเอามาวางไว้เฉย
แต่ลำโพงพานาโซนิกอะ
อันนี้ตัวเครื่องมัน
นี่นะฮะมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงเยอะเลยนะนู่นปีนกันแล้วนะฮะดูลำโพงเหยียบลำโพงกันแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะนี่เอาเติ้งลี่จิงมาเปิดเลยนะเนี่ยจอเบลเลอร์เลย โอ้เพลงจีนเพราะจริง ไปทีไหนซ่อมคลิปนี้นี่ อีกทีเมื่อกี้บอกไปเท่าไหร่ 2,500 เมื่อกี้ขัดแย้งกับลูกชาย ลดได้อีกลดได้อีกตอนแรกบอก 2,500 ตกลงเท่าไหร่แน่เอานี่เมื่อกี้ขัดแย้งกับลูกชายเอาชัวร์
ครับ ทำ 2,000 นี่แหละมัน
เอา 2,000
รวมสดอ่ะ
ลดอีก นะฮะเมื่อกี้ตอนต้นคลิปบอก 2,500 นี่นะ ไม่รู้นะผม นี่ลูกชายบอกไปเท่าไหร่บอกผมไงพ่อจำผิด 2,000
บอก2,000พร้อมส่งไปแล้ว
2,000 นะ โอ้โหถูกลงไปอีกนะผมนึกว่าจะเพิ่มราคา <laughs> แต่ไม่เป็นไรเป็นประโยชน์ต่อลูกค้านะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคลดก็ต้องให้อีกนะนี่เลยมาถ่ายซ่อมให้เลยเนี่ยเมื่อกี้ตอนต้นคลิปนะบอกไป
ครับ
อันนี้เป็นลำโพงเหรอครับเนี่ย
2,500 จริงๆนะ ออนเคียวฮะเป็นพวก ซ้ายขวาหรือไม่ก็ surround
เป็น surround ก็ได้
ใช่ surround ก็ได้ซ้ายขวาก็ได้ถ้าเกิดอยากได้
น่าจะเป็น surround นะเพราะมันเบสคงจะน้อยอะเนาะ
ฮะ ใช่กลางแหลม
กลางแหลม
จริงถ้าเรามี sub ก็ใช้เป็น 2.1 ได้ฮะ 2.1 ซ้ายขวาใช้ sub ช่วย โอเคอยู่นะไม่เคยเห็นเนี่ยออนเคียวรุ่นเนี้ยดูดิ
ผมนึกว่าเป็นเสาไอ้ที่จะวางขาตัวลำโพง
ใช่ใช่ใช่ ตัวเสียบใช่ไหม
ตัวเสียบตัวอะไรที่มันเอาลำโพงมาเสียบข้างบนอีกที
นี่นะฮะ เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วนะฮะอันนี้มาถ่ายซ่อมให้นะก็คือบอกตอนต้นคลิปบอกไป 2,500 ตอนนี้เอา 2,000 ประโยชน์นะฮะเพื่อประโยชน์ของลูกค้านะ ไม่ได้อัพราคานะฮะ นี่ นะ อ่ะเดี๋ยว ดูต่อนะฮะดูต่อ